ควายธนูบัวธนูเป็นเครื่องรางตามความเชื่อทางไสยศาสตร์สะท้อนให้เห็นระบบความเชื่อทางไสยศาสตร์ของสังคมเกษตรกรรมอันมีความผูกพันกับวัฒนธรรมข้าวซึ่งเลี้ยงบัวควายไว้ใช้งานในด้านการเกษตรวิชาเหล่านี้เป็นการทำหุ่นพยนต์รูปแบบหนึ่งหุ่นพยนต์สามารถทำได้ทั้งรูปคนและสัตว์ที่นิยมมีทั้งวัวธนูและควายธนูสามารถสร้างได้หลายวิธี สารจากไม้ไผ่ปั้นด้วยดินผสมมวลสารปั้นจากขี้ผึ้งไปจนถึงหล่อขึ้นด้วยโลหะอาถรรพ์เช่นตะปูหลงศพเจ็ดป่าช้าเหล็กขนันผีพายเหล็กยอดเจดีเป็นต้นเอามาหลอมรวมกันหล่อเป็นรูปควายบางสำนักใช้โครงไม้ไผ่แล้พอกด้วยครั้งที่ได้จากต้นพุทราเมื่อทำสำเร็จแล้วต้องปลุกเสกตามพิธีกรรมแล้วเลียงไว้ให้ดีต้องหายาและน้ำเลี้ยงเสมอ เชื่อว,ว่าสามารถใช้ให้เฝ้าบ้านหรือไรนาใช้งานได้ตามความประสงค์ทั้งป้องกันพูดผีและโจนผู้ร้าย ความเชื่อเรื่องควายธนูมีอยู่ทุกภาคของประเทศไทยบางท้องถิ่นเชื่อว่าผู้เลี้ยงต้องดูแลอย่างดีหมั่นให้อาหารและปล่อยออกไปท่องเที่ยวจะประมาทหลงลืมไม่ได้ไม่เช่นนั้นควายธนูจะหวนมาทำร้ายเจ้าของเสียเองแต่บางแห่งก็ถือเป็นเสมือนเครื่องรางธรรมดาสำหรับใช้พกพาติดตัว